เทา อันนี้เป็นเทาภูเขา ส่วนอันนี้จะเป็นแดงท้องขาว นี่แดงท้องขาว อันนี้จะเป็นไซส์ที่เหมาะกับมือใหม่นะคะ เริ่มแทะเองได้บ้างแล้ว อืม แต่เทาขนสวยมากเลย หางเหิงสวยมาก ขนยาวเลย เนี่ยสังเกตอะค่ะ อันนี้จะเป็นแดงท้องขาวธรรมดา อันนี้จะเป็นแดงภูเขา เอ้ย เทาภูเขา ดูสังเกตขนเขาจะยาวกว่า สายภูเขาขนจะยาวนุ่มกว่า ส่วนแดงท้องขาวขนจะมีประมาณนี้ หางเขาจะหนาใหญ่กว่า แล้วก็ขนยาวกว่า นี่ตัวนี้สิ ออกมาโชว์ตัวให้เขาดูหน่อย แหมลูกชายตัวผู้ทั้งคู่นะคะ อืม ฟันยังอยู่ครบนะคะ ไม่ทำร้ายไม่ตัดฟันนะคะ ไซส์ก็เกือบเกือบสองเดือนละ เพราะว่าเริ่มหัดแทะได้บ้าง เหมาะกับมือใหม่ค่ะ ไอ้นี่ก็ติดมือ โอ้โหย อะไร ขอจับเท้าก่อนไม่ได้เหรอลูก ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเอาเท้าให้ดู นี่ค่ะ สีขน